เวลาทุกคนเป็นมีโอกาสมาพบคุณบรรดาลูกนันทั้งหลายตามเดิมวันนี้กลางจีงตรงกับวันเสาร์ที่27มิถุนายน2530 <c oughs> <c oughs> แมอตอนบ่ายนี้ป่วยมากคิดว่าจะไปมีโอกาสมาคุยกับลูกหลานตอนนี้อาการสระตัวนิดหน่อยก็โอกาสมาคุยกับลูกหลานตามปกติ เร่ว่าเป็นการเล่านิทานสำหรับเสียงลูกหลานที่รักเจ้าัญญาถือเป็นสำคัญแต่การป่วยของพ่อไม่มีเป็นปกติเสียงคนป่วยก็ไระชเสียงคนปกติในเมื่อคนไม่ปกติเสียงก็ต้องไม่ปกติอันนี้เป็นกฎธรรมดาของโลกที่เรื่องเจ้าเป็นแบบว่นโลกไม่เป็นน,นิจจังคือมันไม่เที่ยงไม่มีการทรงตัว ไม่มีความแน่นอนหรือเป็นอย่างนั้นหรือเป็นอย่างนี้ทุกขังถ้าเรายึดถือมันมากเกินไปจิตใจก็เป็นทุกข์สุวางเฉยไม่ได้มันจะเป็นอะไรก็าท่างมันอนุตต์ตาในสุดมันก็พังทั้งหมดร่างกายก็พังเสียงก็พังทั้งทั้งนามก็พังทั้งหมดไม่มีอะไรเหลือในที่สุดเราก็ถือการวานเฉยเป็นสําคัญ การที่เราพูดแบบนี้จะต้องทนที่วันยังป่วยอยู่ก็ว่า,าถ้าแรงยังมีอยู่บ้างก็ควรจะทำการจ่ายการงานในข้างค้างจะลูกหลานทั้งหมดล่อยการบ้านในข้างข้างเ่ียวิชาความรู้ในข้างข้างไม่ตรวจดูตรวจสอบไม่คบรบถ้วนเนื่อความรู้ก็ไม่ครบถ้วนอย่างลึเป็นงก็ถือว่าเป็นอ,อ่เป็นอัปมงคล ค่าอภรณงคนคือไม่ดีการงานทุกอย่างที่เราต้องทาต้องทําให้เสร็จวิชาวความรู้มีกี่วิชาต้องเรียนให้ได้เรียนให้รู้แต่รู้ดีอย่างเขาจะใช้ได้ตามที่พระเจ้าตรัสว่าต้องดว่รานากุลาจะกรรมันตายเอตัมมังระวัตมังการที่มีการงานไม่ค่างานจะได้เป็นอุดมมงคลความเือนสำหรับพ่อ งานนี้ไม่เกี่ยวเป็นงานประจำเป็นงานนี่เรศถึงแม่ก็จะเป็นงานที่เรศจะเป,จเป็นอาหารจิตของใจเขามันดาลลูกทั้งหลายอาหารใจที่เป็นขอแต่เป็นเรื่องสําสคัญมากที่พระพุทธเจ้าสอเรียกว่าสัมเ,เ,เจ้สัมเจตนาเจตนาาหารหมายความว่าอาหารของใจความจริงลิ้นก็แข็งเสื้อหาก็มัดเึื้อห่าไม่รับพูดไม่ชัด ก็ือความว่าวันนี้มาเล่านิทานกันเป็นให้อาหารทางใจสําหรับเวลาลูกหลานทุกคนแต่นิทานวันนี้จะเป็นเรื่องของดาวพระพุธหรือว่าโลกพระพุธความจริงพระพุธนี้ก็เป็นพระเสวยอายุองค์หนึ่งในตำราโหราศาสตร์เขากล่าวว่าพระพุธเป็นสมพรเคราะห์ไม่ใช่หมายความว่าบุคคลใดมีพระพุธเสวยอายุ คนนั้นจะมีความสุขเพราะว่าพระพุทธเป็นผู้ให้ความสุขแต่ว่าพระพุทธจะสเสวยอายุเพียงสิบเจ็ดปีในเชื่อสิบเจ็ดปีไั้ก็มีพระอื่นแทรกถ้าพระดีเข้ามาแทรกก็เสริมความสุขให้ามากขึ้นได้แต่เอ่ยพระที่มีความเล่าร้า,ราเข้ามาแทรกก็จะความทุกข์มาเติมในความสุขสุขบ้างทุกบ้าง เยื่อเยินมากเร้าร้อนบ้างสมมติว่าธาพระอาทิตย์มาแทกพระพุทธพระพุทธมีความเยื่อเยินมีความมีสุขพระพุทธเจ้าพระอาทิตย์ร,ร้าร้อนคนที่ถูกพระอาทิตยกก์แท้กั็หนาวหนาวร้าร้อนดีม่กเลยดีม่กสุขบ้างทุกบ้างถ้าพระจันทร์มาแทกพระพุทธกับพระจันทร์รักกันมากเสมอเคาะเหมือนกันความสุขที่มีจากพระพุทธให้เพื่อมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปถ้าพระอังคาร จอมเทวดาแห่หงสงครามทีม่ที่ทราพระเจ้าแห่งสงครามแท้คารในถุกรายมากสงครามได้ร้านมากตามที่บรรดาเรื่องรักกันหลายทุกคนทราบอยู่แล้วเมืวันบานนี้ก็จะทำให้พระสุกเจ้าพระพุทธินิความเย,ยือกเย็นอยู่มีความร้อนอ,อุขึ้นมาเกลความเะควาสุขความขขทุกข์ปะปนกันถ้ามันเองพระผ่้หัเข้ามาแทรกท่านเป็นผู้ใหญ่ แต่พุทธมีความเยือเกจึงมีความมาสุขแล้วผู้ใหญกเข้ามาแทรกก็ต้องมีความสุขยิ่งขึ้นถ้าพระสุขเข้ามาแทรกก็มีความจะมีความสุขก็มีความร่ำรวยมากขึ้นถ้าพระสาวเข้ามาแทรกหลกรลักยิ่งอีกสาวมาเกิงโตโอ้โหถ้าราหูเข้ามาแทรกกับตาเป็นพันเกเรโอ้โห,หนี่ขี้เมาออสายไม่เก่งโตเรื่องความเ่าความทุกข์เข้ามาแทรกความสุข ในเมืม่อดาวพระเคราะห์เขากล่าวถึงพระพุทธว่าเป็นดาวที่ให้ความสุขเช่นนั้นวันนี้จะไม่ได้พูดถึงดาวพุทธก็องพูดกันได้ของความสุขที่ความสุขถ้าจะมีขึ้มนมาได้เป็นดาลูกหลานที่รักมันต้องมีสิ่งที่มีชีวิตความจริงดาวพระพุทธนี่ถ้าตามดาราศาสตร์และเวลาที่เราสองคงดู เถ้าแค้เรื่องเรียาาสายเขาเห็นมันไม่กรปจ่าก็าไม่ทราบบางทีที่อบอกว่าในดาวพระพุธไม่มีสิ่งที่มีชีวิตแต่ว่าเรื่องในทานที่มันดาวลูกรลกขึนหลายย่าสิ่งที่มีชีวิตติดีแสนรอเพืก็ได,ดาวนิทานทุกอย่างหนึง่งก็คาดว,ว่าวันนี้ดาวพระพุธต้องมีสิ่งที่มีชีวิตแต่ว่าทั้งหมดนี้ที่เรามาไปเรื่องเขาในทาน พระบรรดาท่านผู้ฟังก็ดีท่านผู้อ่านก็ดีจยนยาถือเป็นธรรดาถ้าถือเป็นธรรดาท่านจะกุ้มใจตายก็จะเล่ากันต่อไปว่าจุไรคนสวยขึ่งอยายุย่าก็ห้าปีซึ่งมีความเคารพนับถือพระจิตรสีคือพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระอริยสงฆ์ไม่สงสัยในความดีของท่าน,าน,านมีความเคารพแน่นแฟ้นมาก มือก็มือสิบเบอร์สดมีก็หมดสิบเบอร์สดมือแข็กตันโยโรู้คุณตบิดามันดาได้ท่านผู้มีคนวันนี้คจุไรหลังจากการทำบ้านกลางประการบ้านเสร็จแม่โยน้าพระพุธทธรูปจิตก็นึก่อนภาพพระพุธทธรูปจิตก็ชื่นบานแล้วเมื่อตาดูพระพุทธรูปแล้วก็หลับตาแล้วถึงภาพทันภาพก็ติดใจห่องใสกำลังใจก็เป็นสมาธิ จมาที่สอวนตัวเป็นกำลังของชานในกำลังของชานเกิดขึ้นกำลงังข้าปัญญาก็เกิดขึ้นท้านแม่งที่แม่งทั้งทั้งนที่แม่งเผยไปที่จิตใจที่เคยกล่าวว่าดาวพระพุทธเป็นไงเมื่อวันวานนี้เราไปดูพระดาวพระอังคารพระอังคารที่ชายโลกเขาเรียกว่าเทพเจ้าผู้เจ้า,จา,จาอสองครามและเสื้อพระเจ้าอสองครามเพราะถ้าดาวอังคารเสมอ เอื่อของประเทศใดประเทศนั้นต้องเกิดสงครามไม่ <c oughs> สงครามภายนอกกับสงครามภายในสร้างความได้ร้ายให้เกิดสบพรวชนในประเทศน, <c oughs> นั้นแต่สนาหรับดวงดาวแรกดจะมีสิ่งที่เป็นสัญญาณภาพราววัตถุพวกรกรกระดาทหารเยอว่ากแต่สงครามจริงๆโลกรักไม่ใช่แต่ต้องการอาวุธอย่างเดียว รือไม่ใช่ว่าต้องการแต่ทหารอย่างเดียวหรือ่าต้องการจะพาะทหารก็วุฒิสองอย่างก็หาไม่ได้ <c oughs> สงครามจะท่องเดินไม่ได้ต้องเอาหารเดินฉะนั้นในสงครามต้องมีอาหารเพื่อสัก์สินจะนั้นโลกแร่คานและดาบแร่คานยังมีทองคำมากมีทองขาวมากมีเงินมาก มีเพชรหนึ่งจินดาม,มากและมีความสำคัญด้วยมีแร่ธาตุทีมีราคาสูง,ง,ง,งสูงยืนดาบแรงขันทีน่่เป็นพลาที่การของสงครามก็กองทัพกองทัพจะไปไหนอาหารต้องตามไปด้วยทรัพย์สินต้องตามไปด้วยาขาดาหารขาดทรัพย์สินกองทัพก็พังน,นั่นหมายถึงความล้มแพ้ก็เรื่องความว่าโลกไรงขานเป็ไมไปด้วยนพาวุ แเปตนเืงเสบียอาหารใน,นวบบเมร็ดก็มีพอะลาธิการก็มี <c oughs> แต่นี้ก็กไม่ไว่าฉันดาวประสบกเน้นแม้จะไหลคิดทบทวนไปทบทวนมาก็าอังคารเป็นดาวสงงรามวันนี้เราอยากจะดูดาวพระพุทธคิดไว้ก่อนก่อนที่นั่งดูพระพอจิตเข้าไปสมาธิสมบูรณ์แบบกันทั่งยังไม่คิดว่าจะไปจิตก็หลุดไปทันที พร้อมกับโดนใจเห็นภาพพร,ระอยู่ก็น่าแจ่มใสมากเป็นการรึกขณะที่จิตหลุดลอยไปก็ปรากฏว่าเป็นลอยอยู่เหนือโลกพระพุธในตอนนี้บรรดาลูกหลานที่รักเจอรยดีเสียงพระตันตรักว่าจอรลูกรักลูกมีความดีมากแล่อทําการบ้านร็จขณะที่ทำการบ้านก็ดี รับทางคำสั่งสอนครงครูบาอาจารย์ก็ดีรับคำแนะนำตักเตือนสั่งสอนพระบิดามารดาก,ก็ดีลูกสามารถรับเรื่องวันได้อย่างดีคำว่าเรืวันเป็นคุณชาติกั้นความดีรออยู่ไม่เาไปคำ <c oughs> ว่าเรืวันยกเว้นว่าเป็นคนที่เป็นตัวกินเล็กยากที่ทำปัญญาให้ตัวหลัง มราก็คือหนึ่งความรักในรูปสวยทีย่เขาขึ้นหอมไม่อไรสมบัตฐฐฐิสมภิษฎาเษกกาลิสองเราไม่พอใจใน,นกาลิสามเน่าในกาลสี่จิตฟุ้งซ่านเกินไปไม่ยอมรับพระเจ้าจำคำสอนในกาลิห้าสงสัยว่าจริงหรืไม่จริงควรหรือไม่ควรอะไลยอย่างนี้ไม่มีในจิตใจคนจะไรลลูกรักเวลารับคำสอน ดังนั้นเวลาที่บางเรภาพาพระพุทธรูปอารมณ์เลยๆอย่างนี้นจะไม่ปรากฏในจิตแม้อารมณ์เหลห้า,หาหรายการไม่ปรากฏในจิตจิตก็เป็นสมาธิจิตสะอาดความเป็นทิพย์ก็เกิดกำลังของความเป็นทิพย์ก็เกิดดังนั้นจุลไรลูกรักทั้งๆท,ท,ที่ยังไม่คิดว่าจะมาโลกประพุธต่ก็สาม,มารถมาถ,ถึงได้จงจําไว้ว่าคนที่มีความเครื่องในฌานก็ไม่ต้องภาวนา <c oughs> เพียงแค่นึกว่าจะต้องการไปไหนก็ทราบอะไรก็ตามจิตจะรวบรวมกําลังใจทันทีแต่ที่วันเองโดยอัตโนมัติหยุดสะอาดแล้วก็จะถึงภาคนั้นทันทีอย่างของโลกไม่อย่างช้าไปแต่ความยิงก็ยังเร็วยังเร็วกว่าหลายหลายคนแต่ที่นั่งก็ดีอย่างช้าไปจิตญาณร้วยรวมงกาลังใจเป็นสมาธิให้จิตสะอาดเสมอ <c oughs> นั่นคือไม่สนใจการอ,อื่นนอกจากจับภาพหรือคำภาวนา หลังจากนั้นพระท่านก็จับพระลูกรักจงด,ดูขณะดองดาวที่มืดทุกข์โลกที่มีดจงดนดาวุดทุก็นโลกขดขันยอพุดทระแต่แรู้ได้เบิกบานแล้วการจริงลูกรักที่รัต่างทุกคนวันพุดไม่เหือใช้พอปอสกฏเฉยๆแต่พุทธะที่เราแอบรู้ตอเบิกบานแ้วก็ดีรู้ก็ดี มันก็มีทาตหาสกุลาท,าท,าทงต่อท้ายกำกับโชว์ถ้าแปละรู้ได้เบิกบานแล้วเราก็ใช้กันแค่เสมอกัะพุทธะเหมือนกัน,นเมนื่อพุทธเหมือนกันก็ต้องแปลวรู้ได้เหมือนกันไม่อย่างนั้นมิทานเรื่องนี้ก็ไปไม่ไดนเมื่อดาวพุทธเป็นดาวรู้ดาวรูน้นี่หมายความต้องตัดอารมณ์ที่ไม่รู้ยากจนดูว่าดาวพุทธ ถ้ามองดูดาวพุธแล้วก็จะรู้ทุกอย่างด้านหน้าของดาวพุธคือด้านหัวต้อถือด้านหัวก็ด้านหางด้านหัวขอดาวพุธเป็นดาวหัวโลวนแรกเลยจากบ้านเรือนบุคคลและเป็นหมากลากไม้ด้านหัวข้นดาวพุธอยู่ใกลด้ดวงอาทิตย์มากคำว่าอยู่ใกลด้ดวงอาทิตย์ไม่ใช่อยู่ชิดยังไกลจากแสงไฟงที่ห้อมล้อดวงอาทิตอย์เท่าไร หลายล้านโยดรับเป็นล้านล้านยอดแต่หลายหลายล้านโยดไกลมากแต่ว่าการมองโดูโลกรักการมองดูจากที่ไกลของใจจะเด็นว่าไกลเป็อ,อย่างเมฆขาวก็ดีเมฆดำก็ดีเป็ในรายราอากาศถ้าเรามองจากพื้นดินจะมีความรู้สึกจะมีความเห็นว่าเมฆเม็ดนี้ติดทางฟ้าคือฟ้าสีเขียว เม่เรียกว่าสีฟ้านั่นคือฟ้าแต่เมฆเป็นลาาจิตท้องฟ้าจริงๆแต่พอเราขึ้นเครื่องบินไปเครื่องบินผ่านเมฆไปแล้ว <c oughs> ทางควาฟ้าก็จะสุดไกลแสงไกลสะดุต้ตาของเราความจริงมันไม่ได้ชิดกันเลยเครื่องบินบินเหนือเมฆไกลไกลแสงไกลมากมองดูเมฆ้ายๆกะเพื่อนดิเเนดเล้วแม่บนนักทะเล แต่ทางฟ้าก็ยังสูงตามเดิมข้อนี้วั้นใดการมองสิ่งที่ไกลมันไกลาจากกันอาจเห็นต้องใกล้ได้ฉะนั้นโลกเพระุกก็เหมือนกันที่เขาเลยกันว่าอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์แต่ความจริงไม่ไกลถ้าจะไว้กันไปจริงก็ไกลาจากแสงไฟที่ห้มงหอดวงอาทิตย์ห่างๆนับเป็นล้านๆโดดหรือล้านๆล้านๆ ลั่นใหม่แล้วกันเนะเวลาน,นี้ยเขาไม่ใช้นับเป็นลัานล้านดั่งลัน่ลนไกล,าลามากไม่ได้ใกลขนาดนั้นแต่ด้านหัวจอก็หาทางด้านดวงอาทิตย์แล้วก็ไม่พลิกไปก็เหมือนกับโลกของเราที่เราอยู่เธ่เหม,มืนอนใน่ลกกลางหัวปักในโลกเดิมฉะนั้นดน้านหัวขอดาวพุธยงมีแต่ความร้อนไม่มีการเปลี่ยนแปลงเป็นร้อนบ้างละเย็นบ้างร้อนอย่างเดียว ถ้าว่า,า,า,าถ้าเย็นร้อนจยเผาเอาไปเผาแดงโชนแล้วไม้ก็ตอกไม้ไอ้ขนาดนั้นมันร้อนแยกขนาดต้นไม้ขึ้นเลยได้แยกขนาดสิ่งที่มีชีวิตเกิดอยู่ไม่ได้มันร้อนจัดถ้าเข้ามาถึงตลางกลางกลางข้งดวงดาวแล้วโลกประพุทธดาวปพุทธก็ไดหลกดประพุทธก็ได้แต่ไม่จะมีความร้อนน้อยถ้าเลยกลางเข้าไปนิดนดอยเริ่มมีความอุ่น เลยก็ไปมากหน่อยเริ่มมีความเย็นเลยก็ในทีสุดท้ายเย็นเฉียดเป็นน้ำแข็งแฉะไม้กวามมันหนายเฉียดเกลือความไนโลกพระพุทธเร่ดาวพระพุทธเป็นดาวรู้เราจะรู้ได้ทั้สองรการรู้ได้ทั้ความร้นและความเย็นความแข่งขขาด้านหัวเป็นที่ไม่พื้นทุสมัยของใครทั้งหมด คนก็ไม่ต้องการตส่ก,ก็ไม่ต้องการแม้แต่ต้นไม้หนึ่งชีวิตก็ไม่ต้องการขึ้นไม่ได้เพราะงจัดแต่พ่อมากลางกลางต้นไม้หายากเพราะว่าความจางของความรักหมดไปมากก็จะเริ่นขนาดเที่ยวกตวาตาจันออกกลางมึงไม่ทันนะมันถูกแล้วคือจะมีความสําคัญถูกตอนนั้นแหละเราพูกคนเดียวไม่มีใครกัดคอลูกรัก อครจะว่าผิดก็ช่างเขาเราว่าเราถูกก็แล้วกันมันก็หมดเรื่องเรื่องความว่าตั้งกลาลรวอนจับตาร้อม่เดหนึงด้านหัวแค่จะเริ่มเริ่มมีกระแสน้ำนิดนิดแต่เราหอยไรือว่าน้ำในทะเลคนบาไปพุทธโลกพุทธในแต่นี้ก็ยังกินกันไม่ได้ถ้ามีเคลื่นแจกกระแสดินแล้วก็ใส่ยมัเคลืนเพร่ะอะไรก็ไม่รบใครเกลือไปใส่ก็ไม่ราบ ยังกินก็ไม่ได้น้ำไม่ควรจะกินเลยกรลังขับไปคิดบบวัดอะไรกันหนึ่งในสามขั้นดาพระพุธเป็นสถานที่เราไม่ต้องการนับจะหัวก็ามาขอโทษนะสองในสามขั้นดาพระพุธนับจัหัวโลกก็มาเป็นสิ่งที่ทุกคนไม่ต้องการกคือแกลงคือเครียดคือความร้อนไม,ม่อะไรดีเลย <c oughs> เลยจะนั่งไปเหลือตตนท้ายหนึ่งในสามของโลกระพุธ เริ่มเย็นก็วิตดานน้อยแตน้อยในที่สุดก็เย็นเฉียบด้านใจโลกขั้นสุดท้าย <c oughs> เพราะว่าขั้วโลกเหนือของเรามันเย็นเฉียบขนาดนั้นน้ําเป็นน้ําแข็งยังมีกายใครตัวและไม่ไหนสาดเป็นปน้าแข็งตลอดเวลาลเม้เมื่อแสงอาทิตย์สาดมาไม่ค่อยจะถึงเมื่อแสงสว่างถึงแต่ความร้อนที่มีความสำคัญมากที่สามารถละลายน้ำแข็งได้มันไม่ถึง เส้นที่เป็นน้ำแข็งก็องเป็นน้ำแข็งไปตามเดิมความเย็นเสียีปแรากฏตามเดิมในเรื่องความเรามาโลกะพโลกภพแต่ว่าโลกู้เราก็โมรู้เพราะว่าโลกะพนี้มีแต่ความร้อนและความเย็นในเรื่องความร้อนเป็นหุ่นผาเผาสิ่งที่มีชีวิตพระพืชพันต่างๆแต่ความเย็นและโลกรัก ความอุ่นและความเย็นเป็นตัวสร้างสิ่งที่มีชีวิตเจ้าพืชพันธุ์ต่างๆอย่างในประเทศไทยเราในประเทศอินเดียยจงให้เกิดวความร้อนเป็นประเทศสีเสรอนแต่ไม่ร้อนเกินไปพวกเราก็มีต้นไม้มีป่ามล่วก็มีแม่น้ำมีทะเลมีถ้ามันลึกแต่มีต้าสัตว์ก็รู้ความว่าโลกพุทธก็เช่นเดียวกันแต่นี้เราจะมองดู ตามจินตนาการท่านโล่าฟังและท่านอ่านจะโปรดจะลืมว่าที่เล่ามาทัองออ้งหมดห้ามถือเป็นตำราเพราะเป็นเรื่องของนิทานเอาจินตนาการคือคิดการทําการคิดด้วยเหตุผลในเรื่องเมื่อโลกพุทธเป็นสมขุขเป็นโองที่ให้ความสุขสิ่งที่จะหนวยความสุขในโลกพุทธมีหรือไม่เท่ไรก็อมองดูไปดูรัก เปานพระจะบอกว่าจุลไยลูกรักตอนนี้เสียงไม่ดีนะลูกนะเพราะว่าตอนกลางวันป่วยตอนบ่ายรับแขกเสมามันแข็งเต็มคอตอนนี้คลายตัวลงนิดหนึ่งพั้เสียงนี้ไม่มีความสําคัญเอาเรื่องก็แล้วกันต้องกล่าวว่าจุลายลูกรักมองดูต่อไปสิลูกในโลกจัมพูคือโลกมนุษย์้่านรย้กันว่าโลกพุทธไม่มีเสียงที่มีชีวิต แต่ว่าถ้าโลกไหนก็ตามทีถ้ามีพืชพันธุนยาหารมีต้นไม้ต้นยาเมอการามในโลกนั้นต้องมีสิ่งที่มีชีวิตถ้าจะไม่มีชีวิตจริงๆก็ต้องเป็นอย่างโลกพระจันทร์และโลกแองคารโลกพระจันทร์ความจริงน่าจะมีสิ่งที่มีชีวิตแต่ว่ามีสภาพแปงเกินไปอากาศน้อยเกินไปด้วยน้โลกแองคาร์ใกลร้อนมากเกินไปมีได้สองอย่างไม่ได้ ว่าโลกผู้โลกว่พุทธไม่เป็นดินลูกักไม่ใช่หินมองดูพื้นผิวของโลกมันเป็นดินบางส่วนจะเป็นหินบ้านกับมนรกเรามันเป็นหินน้อยๆไม่มีความสําคัญแต่ผิวจริงเป็นดินลึกๆล่กมากช่วงหน้าของโลกพระพุทธเป็นดินเผาที่มีความสุขมีกลิ่นหอมไม่ถูกน้ําแต่น้ําไปไม่ถึงแน่ ตอน,นหลังตอนหลังไตเลยส่วนกลางไปแล้วมีความชุ่มชื้นมากฉะนั้นมองดูดินตอนหลังจะมีดินสีดำมีความชุ่มพื้นน้ำเมื่อตอนปลายก็ชุ่มมากในเนมื่อดินชุ่มจุลไรลูกรักดดูต่อไปเห็นที่อย่างมีต้นหญ้ามีต้นไม้ใหญ่มีต้นไม้ที่เป็นอาหารได้จุลไยก็ต่อว่าเห็นแล้วเจา้าข ่านก็เลยนำมาตอนท้ายของโลกระพุทธว่าจงดูตอนท้ายสิเมื่อไรบ้างเธอตอบว่าตอนท้ายท้ายมีสภาพหนาวจาัดมีหิมะมาก,ม,ากมีสภาวะเป็นน้ำแข็งเยอะที่นกตอตอบว่าถูกน้ำส่วนท้ายทั้งหมดเป็นน้ำแข็งทั้งหมดก็เลยกล่าวว่าเดิมนมปนน้ำแข็งกันได้ ไม่ตกรองแข็งลายแล้วไม่ตกรองแข็งยุบมันแข็งจริงๆเมื่อชมไปรอบๆก็ทราบสภาพตามเข็มเป็นจริงต่อมาพระธรรมเนะนำโยไรย์โยไรยลูกรักลงไปส่วนหนึ่งใน,งน,งน,งนงสามของโลกพระพุทธด้านใต้ใกล้ขกาไปดวงตาเห็นชัดโยไรยก็ปฏิบัติตามนั้นเป็นลอยอยู่เหนือพื้นโลกประมาณหนึ่งกิโลเมตร แล้วก็ถามว่าเห็นอะไรทีอย่างเธอกบว่าก็เห็นทุกอย่างเจ้าะต้นหญ้าเล็กๆก,ก็มองเห็นต้นไม้ใหญ่ก็มองเห็นแต่คานบ้านเรือนก็มองเห็นถนนท่านทางก็มองเห็นแม้โลกนี้จะมีความสุขเหลือเกินต้นไม้เขียวชุ่มไปหมดหาที่แห้งแกง่งเป็นแหล่งจ,จับในโลกมนุษย์ไม่มีโลกนี้น่าจะมีความสุข พระต้างบอกว่าถูกแล้วเมื่อโลกพุทธเป็นโลกสมกับต,ตามราตามพระเสวยเลิกของโหรา,าศาสตร์ก็บอกว่าถ้าพระพุทธเสวยอายุบุคคลใดบุคคลนั้นจะมีความสุขแต่นนืโลกพุทธจริงๆก็เป็นโลกที่มีความรู้ก็ต้องมีความสุขถ้าอย่างนั้นตัลไยลลกรัดลงไปต่ำเราไปยืนใกล้พื้นดินแต่ไม่ต้องลองดินเพราะเดินที่ดินเราเดินช้า เราใช้าอากาศเป็นการแพทย์เว้นที่เคลื่อนที่ก็เราเราไปอยู่ไปการกำลังใ,ใจลึกเมื่อขึ้นลงมาจำแรวทุกนถามว่าทาไรเห็นอะไรในโลกเจ้าจากาศทนวหาเห็นเจ้าค่ะท่านถามว่าเห็นอะไรที่ไรมองเห็นถนนถนนสวยสดก็ยามมากแค่คันหลังใหญ่ใครขึ้นลาวัดมุมก็เบื้องแด,ง,ดงจัดสีสดสวย แรกวมีบ้านคนเป็นที่อาศัยแต่นที่ณณาสงศ์ใส่แว่นเรียนหลังใหญ่ที่พิเรกว่าคลายสลามมนเป็นแบบทรงไทยมองลงไปแล้วก็มีสวนต้นไม้รากไม้มีต้นกลวยมีต้นอ้อยมีบกักกามีทุกสิ่งทุกอย่างตามที่โลกมนุษย์เรามีเธอกลับไปทูลถามองค์สมเด็จพระจุลศรีว่าโลกนี้เหมือนโลกเราหรือเจ้าค่ะถ้าเราแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคล้ายโลกเราจะเหมือนไม่ได้ พระโลกนี้พรโลกนี้ก็มีความสุขกับโลกชมพูที่เราอยู่มากหลังจากนั้นผมจะไปห่มเมือพากระสุงตัดว่าจุไหล,ลูกรักเราคุยกันเพลินไปนะซึ่งเวลาไปสามสิบนาทีต่อไปนี้พ่อจะขอให้สักนิดต่อเป็นการให้น้ําพักก่อนสักหน่อยหนึ่งคนตังก็จะเมื่อยคนอ่านก็จะเมื่อยพักสักนิดหน่อ และต่อไปะรรมต่อกันใหม่เขาตอนนกขก็กัา,สสญญา,าสบสบสวัสดิภาพานบงคลสมบูรณ์ผลผลโงมีแด่ลูรักรักจังทุกคนสวัสดี